สองสาม ขอขออีกรอบได้ไหมโอพันคือเนี่ย ขอขออีกรอบโอพันพรือนะ อ่าหนึ่งสองสามอ่ารูปมึงมายอดเยี่ยม ครับผมหนึ่งสองสามสาม อะไรดี วาย ทู เค ไหมหรือสองนิ้วสู้ตายก็ได้อ่ะ ได้เลยครับคุณพี่ขอบคุณครับ
ได้ครับ
ไปเตรียมถามเรื่อยๆ พร้อมไหม อ่ะก่อนอื่นให้แนะนำตัวก่อนครับ
ครับผมก็โอมพันพรือนะครับชัยศักดิ์มาสุนันท์ครับผม
ครับอ่ะความรู้สึกวันนี้เรียนจบแล้วครับคุณโอมครับ
ความรู้สึกก็คือบอกเลยว่าวันนี้ตื่นเต้นมากครับเพราะเพราะว่าเป็นวันหนึ่งที่แบบรอคอยมานานมาก แล้วก็เป็นวันที่กว่าเราจะฝ่าฟันวันนี้ได้อะมัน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 หนักหนามากเลยอะไรเงี้ยทั้งครอบครัวเอยอะไรเอยปัจจัยต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอมาประสบความสำเร็จวันนี้เราสามารถทำได้เพราะว่าเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะเรียนจบด้วยปัจจัยต่างๆอะไรเงี้ยครับก็วันนี้
อืม อืม
ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยครับ
เอออย่างวันนี้เรียนจบแล้วมีใครครอบครัวอะไรมาให้กำลังใจอะไรไงเห็นมากันเยอะมากเลยโอม
อ๋อวันนี้ครับก็แบบแอบแอบตกใจนิดนึงเพราะว่าคนคนมากันเยอะเหมือนกันครับผมหลักๆก็มีพี่น้องจากจังหวัดชุมพรนี่สวัสดีครับทุกคนนี่
เออ อืม
<laughs> มีพี่น้องจากจังหวัดชุมพรนะครับผมก็มาเดินทางมาตั้งแต่ตอนเมื่อคืนเลยครับมาถึงนี่ตอนตีห้าครับผมแล้วก็พ่อแม่ครอบครัวครับผมญาติๆแล้วก็มีพี่ๆในวงการบันเทิงมาครับผมแล้วก็น้องๆมิสแกรนด์มาครับผมแล้วก็มี
เออ เออ
คนในโอพันเพอร์เอนเตอร์เทนมาแล้วก็อีกหลายๆคนที่เอ่ยชื่อไม่หมดต้องขออภัยด้วยครับตื่นเต้น
กับกับความสำเร็จในวันนี้ครอบครัวเราปลื้มอะไรขนาดไหนยังไงครับ
ก็ ถ้าถามว่าครอบครัวปลื้มอะไรใช่ไหมครับต้องบอกว่า น่าจะร้องไห้อีกแล้ว <laughs> ก็คือ มัน มันเป็นสิ่งที่เรารอคอยมานานมากๆเป็นความหวังของครอบครัว
อืมอืม
ด้วยความที่แบบว่าพ่อแม่เราก็ ผ่านอะไรมาเยอะมาก
อืม
ผ่านอะไรมาเยอะกว่าเราจะมีวันนี้ได้กว่าที่แบบผมจะเรียนจบได้เนี่ย
อืม
พ่อแม่ก็ภูมิใจเราไม่ไม่พูดมากเราเห็นแบบน้ำตาแม่น้ำตาพ่อเราก็รู้สึกว่าท่านคงจะภูมิใจในตัวเราและเราก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเพราะว่าเราก็ เราเกิดมาไม่เหมือนคนอื่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเราไม่ได้สมบูรณ์ไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนคนอื่นเราโตมาจากปัจจัยต่างๆอะไรเงี้ยเราก็มาตรงนี้ก็คิดว่าท่านภูมิใจครับเพราะว่าเราก็
อืม
ฝ่าฟันอดทน หลายคำดูถูกหลายคอรหาหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยเราก็ มาวันนี้ได้คิดว่าท่านภูมิใจแล้ว
เออ
รักรักครอบครัวมากๆ
เอออ่ะมีของขวัญอะไรให้ตัวเองหรือครอบครัวมีอะไรให้ไหมครับสำหรับวันนี้
ก็ก็มาพี่ๆน้องๆทุกคนก็แบบว่าให้ของกันเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ หลายอย่างเหมือนกันครับหลักๆก็แบบอาจจะเป็นเงินให้ตรงนี้ครับผมเพราะว่าอยากให้แบบไปต่อยอดในอนาคตอะไรอย่างงี้ครับแล้วก็ให้ความรักให้แค่แบบทุกคนมาตรงนี้โอมก็แบบว่าดีใจมากแบบ
อืม อ่า ครับ อืม
<laughs> เมื่อกี้มาตอนแรกร้องไห้
ว่าอืม
<laughs> เพราะเราไม่คิดว่าเขาจะมาเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม plan เรียนต่อเหรอโอมต่อเลยไหมโทอะไรอย่างนี้ครับ
ถามว่าโอมอยากเรียนโทต่อไหมอยากอยากเรียนต่อครับผมเพราะว่า เราเราอยากเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จแล้วไปให้ให้ไกลที่สุด
อืม
ถามว่ามีแผนต่อโทไหมสมมุติว่าถ้าโอม ทำตรงนี้สำเร็จได้แล้วก็ใช้เวลาสักปีสองปีเนี่ยครับผมก็อาจจะเรียนต่อปริญญาโทแล้วความฝันสูงสุดโอมอยาก
อืม
เป็นด็อกเตอร์ให้กับ
อืม
ที่บ้าน
อืม
สักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ อืมกับความสำเร็จในครั้งนี้โอมอยากจะบอกต่อเยาวชนหรืออะไรไหมที่อยากจะแบบเอออยากให้มีโอกาสหรืออะไรเป็นแบบให้เรียนจบแบบตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถามว่า แน่แน่นอนครับตรงนี้ก็คือ โอมจะบอกกับตัวเองเสมอว่า ทุกครั้งที่โอมมีโอกาสนะครับโอมจะทำมันเต็มที่เลยโอมไม่รู้ว่าโอกาสนั้นนะมันจะเจ็บมันจะทุกข์มันจะสาหัสแค่ไหนแต่โอมเชื่อว่าถ้าโอมทำแล้วอะโอมสามารถรักษามันได้แต่โอกาสอะถ้ามันพลาดไปแล้วอะโอมไม่สามารถที่จะรักษามันได้อะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนนะครับผมที่แบบว่ากำลังท้อกำลังเจออุปสรรคปัญหาครับผมอยากให้ทุกคนแบบว่าทำมันให้เต็มที่โอมจะบอกว่า
อืม อืม
ไม่ให้สู้ๆเพราะว่าคำว่าสู้ๆแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกันบางคนก็บอกว่าเฮ้ยก็เราสู้ของเราอยู่แล้วเราสู้เต็มที่แต่จะบอกว่าให้ทุกคนอะทำให้เต็มที่ให้สุดความสามารถแล้ว
อืม
โอมไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนคนอื่นโอมไม่ได้สมประกอบเหมือนคนอื่นแต่โอมสามารถทำได้ทุกคนก็สามารถที่จะฝึกฝนและก็สามารถทำได้เหมือนกันเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับผม
อืมเก่งขนาดนี้ล่าสุดก็ไปถึงลอนดอนมาเลยด้วยไปทำอะไรมาบ้างครับ
อ๋อล่าสุดครับก็ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับอ่า London Fashion Week ครับผม สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศอังกฤษครับผมแล้วก็อ่าได้มีโอกาสทำเบื้องหลังในกับดีไซเนอร์ระดับโลกครับผมแล้วก็ได้พาน้องๆในโอมพันพรือเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยไปร่วมเดินแบบในครั้งนี้ครับผม
อืม
แล้วก็เดี๋ยวมี plan วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมถึงวันที่ สอง เมษายนนี้ก็จะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นต่อครับผมไปทำงานกับทางอ่าคุณพัฒน์ครับผมใช่ครับผม
อืม อย่างโอมเอนเตอร์เทนโอมยังไงมี plan ฝั่งนี้ดำเนินการพัฒนาอะไรไปถึงขั้นตอนไหนแล้วครับตอนนี้หรือมีอะไรไหมที่เติม
ก็ อืม
ที่เราทำ
ก็มีมี plan ครับผมเพราะว่าโอมก็พยายามที่จะเอาประสบการณ์ที่สั่งสมตอนนี้ครับผมมาจากมหาลัยเอยจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้เนี่ยไปฝึกฝนต่างๆครับผมแล้วก็ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับโอมตั้งเป้าหมายว่ากลางปีนี้ครับโอมจะเปิดเป็นบริษัทชื่อว่าโอมพันธุ์พือเอนเตอร์เทนเมนต์เป็น
อืม
entertainment ที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงเลยครับผมทั้งวงการนางงามภาพยนตร์ซีรีส์ production ข่าวแล้วก็สื่อออนไลน์ต่างๆ ที่เราจะสร้างขึ้นมาเป็นครอบครัวเล็กๆของครอบครัวโอมพันธุ์พือครับผมใช่แล้วก็จะมี
อืม
ผลิตภัณฑ์ของตัวเองออกมาเร็วๆนี้ตอนนี้มี plan แล้วครับผมแล้วก็มีนายทุนที่เขาพร้อม support เราตอนนี้ก็อาจจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์พร้อมกับวันเปิดตัวโอมพันธุ์พือเอนเตอร์เทนเมนต์ครับผมใช่ครับ
เอออ่ะสุดท้ายให้โอมฝากหน่อยเผื่อแบบน้องๆสนใจอยากจะแบบเออความสำเร็จเหมือนโอมหรือแบบอยากจะมาเรียนกับมหาลัยตรงนี้ครับปัญญาภิวัฒน์
ก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับว่าการศึกษามันคือสิ่งสำคัญอยู่แล้วโอมเชื่อว่าการศึกษามันคือสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยไปถึงอนาคตที่ก้าวไกลนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ย หาหาตนเองให้เจอว่าเราชอบอะไรแล้วสิ่งสำคัญเลยคือการเป็นตัวของตนเองเพราะว่าการเป็นตัวของตนเองการที่เรา รักในสิ่งที่เราทำภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันคือสิ่งที่เราแบบ สามารถทำมันได้เต็มที่เขาบอกว่าถ้าเราทำมันด้วยใจต่อให้เหนื่อยแค่ไหนเราก็สามารถไปได้แต่ถ้าเราทำแล้วมันมันมันเหนื่อยใจอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะไปได้ครับผมก็อยากให้ อยากให้แบบว่า ทุกคนหาตัวเองให้เจอแล้วก็ถ้าหาที่ไหนไม่เจอก็ฝากมหาลัยตัวเองด้วยครับผมสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ที่นี่บอกเลยว่าจบแล้ว work เพราะว่าที่นี่ครับผมจบแล้ว work ยังไงก็คือที่นี่นอกจากว่าเรียนช่วงปริญญาตรีใช่ไหมครับก็ที่นี่ยังจะ มีให้เราฝึกงานด้วยแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราชอบอะไรเราต้องการอะไรตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราค้นพบตัวเองตัวเองเร็วเหมือนที่โอมเนี่ยค้นพบตนเองในทุกวันนี้ครับผมแล้วก็อยากจะขอบคุณ ทางคณะนิเทศศาสตร์ทาง พี เอ็ม Smart ทาง ซี พี โอ นะครับผมที่ให้ทุนการศึกษาให้โอมได้ มาจุดๆนี้พูดได้เต็มปากว่าถ้าโอมไม่ได้ทุนที่นี่โอมอาจจะไม่ได้เรียนต่อปริญญาตรีด้วยซ้ำครับผม
โอเค
ใช่ครับผม
ขอบคุณโอมครับเดี๋ยว insert อีกเดี๋ยวก่อนลูก
ครับขอบคุณครับ